สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การใช้ฟังก์ชัน row บ้างนะครับ ฟังก์ชัน row เนี่ยโดยพื้นฐานนะครับจะมีสองแบบนะครับสองแบบ ที่เราควรจะรู้นะครับ แบบที่หนึ่งนะครับ เราพิมพ์คำว่า row นะครับ เท่ากับ row นะครับ ที่ row ไหนก็จะได้ค่าเป็นตัวเลขของแถวนั้น สมมุติเราพิมพ์ที่ row บี แปด นะครับ ก็จะได้แปดนะครับ ถ้าเราพิมพ์ตรงนี้บ้างนะครับ row ตรงนี้นะครับ ตรงเซลล์ อี แปด นะครับ ก็จะได้แปดเหมือนกันนะครับ ก็จะได้แปดค่า ก็คือเป็นไปตามแถวนั่นเองนะครับ เราจะไม่มองว่า คือถ้า row วงเล็บเปิดวงเล็บปิดเนี่ย เขาจะคืนค่าให้โดยเป็นตัวแถวของแถวนั้นๆนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดตรงนี้ ถ้าเกิดสมมติตัวอย่างตรงนี้ row ตรงนี้ก็จะเป็นสิบเอ็ดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ row ตรงนี้จะเป็นสิบอย่างนี้เป็นต้น ก็จะได้ row ที่ไหนก็จะได้ค่าเป็นตัวเลขของแถวนั้นๆนั่นเองนะครับในการนำไปใช้หรือยกตัวอย่างนะ ถ้าเราทำทำแบบนี้ เราเรา copy ลงมา copy ลงมาก็จะเป็นเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ตามแถวนั้นเอง แถวนั้นๆนั่นเองนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ row อีกแบบหนึ่งนะครับ คือระบุเซลล์นะครับ เช่นนะครับ เช่นผมตรงนี้ผมระบุว่าเท่ากับ row ซี ห้า นะ จะได้ผลลัพธ์เป็นห้านะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้จะได้ค่าเป็นตัวเลขตาม row นั้นๆนะครับ ตาม row นั้น คือจะจะไม่ได้มองคอลัมน์นะครับ สมมติว่าตรงนี้ผมพิมพ์ว่า row เป็นห้า ก็ยังได้ห้าเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะพิมพ์ที่ไหน ตรงนี้ครับ row เค ห้า ก็ยังได้ห้าเหมือนเดิมนะครับ ตัวอย่างที่เรา copy ลงมาจะกลายเป็น row ซี หก ก็จะได้หกนะครับ ตรงนี้เป็น row ซี เจ็ด นะครับ ตรงตรงนี้นะ row ซี เจ็ด ก็จะได้เจ็ดนะครับ ความหมายคือเขาไม่ได้มองไม่ได้มองคอลัมน์นั่นเอง จะมองแถวที่เราระบุให้นั่นเองนะถ้าเกิดก็มาเยอะๆนะ copy มาเยอะๆก็จะเป็นอย่างนี้นะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก อย่างนี้เป็นต้นนะ หรือเราลองระบุตรงนี้นะเป็น row b บี หนึ่ง นะครับ ก็จะได้หนึ่งนะครับ ถ้าเรา copy ลงมา ก็จะไล่ลงมาเป็น บี สอง บี สาม บี สี่ บี ห้า บี หก บี เจ็ด บี แปด ตัวเลขก็จะเป็นไปตามแถวนั้นนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ พอจะเห็นแนวทางนะในการใช้ row แบบง่ายๆนะครับ เรามักจะใช้ row ประยุกต์นะครับนำไปประยุกต์ใช้ ซึ่งขั้นตอนการประยุกต์เนี่ยเราจะมาว่ากันในโอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ